นี้เราคุยกันถึงเรื่องของการลดน้ำหนักนะจ๊ะ มา ยาฉีดลดน้ำหนักทางลัดหรือว่าเป็นกับดักนะจ๊ะ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการใช้ยาลดน้ำหนักกันบ้างเนาะ ในวัย 40-60 นะ เอาเป็นว่าในวัยนี้เนี่ยเราก็จะเจอปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักกันแบบโอ้ยมันลดยากลดเย็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นกันทุกคนนะจ๊ะ ส่วนมากเอางี้แล้วกันนะ เป็นกันแบบหลายคนแล้วส่วนมาก มัน เป็นเพราะอะไร เดี๋ยววันนี้เกริ่นให้ฟัง เดี๋ยวหมอศริน จะเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกในเรื่องของยาลดน้ำหนักกันนะจ๊ะ ว่าแบบมันสรุปว่าอย่างไรอย่างไรมันดีไหม หรือว่าอะไรดีนะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ ทั้งสองช่องทางจ้า ทั้งทาง Dr.Sarin Health Chanel นะ กับ Dr.Sarin Fanpage นะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สองทุ่มกว่าแล้วมา วันนี้เราคุยกันถึงในเรื่องของลดน้ำหนักปกติก็ ตัวเองไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของยาลดน้ำหนักเลยเนาะ จะพูดถึงในเรื่องของวิธีการทำ IF เนาะ แล้วก็การเลือกอาหารนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นความรู้ที่พวกเราต้องรู้แหละ เพราะว่าตอนนี้ เป็น อะไรอะ จะว่ากระแสก็ไม่ใช่มันมานานแล้วนะ มันพัฒนาอย่างเงี้ยแล้วบริษัทยาเขาแข่งกัน แล้วเขาก็พัฒนายาตัวใหม่ๆออกมานะ ก็พูดถึงเรื่องประสิทธิภาพ พูดถึงเรื่องความง่ายในการใช้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพวกเราก็ต้องมาเข้าใจเบสิกก่อนว่าตัวยาลดน้ำหนักเนี่ยนะ มันทำอะไรกับร่างกายเรา แบบนี้นะ สวัสดีคุณศิวะ สวัสดีค่ะ มีตังสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน อ๋อ ทางเพจ สวัสดีด้วยนะจ๊ะ ทางเพจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ช่วยเพิ่มการมองเห็น ให้กับทางช่องหมอศรินนิดนึงนะ ช่วงนี้คือรู้สึกว่าพี่แม็กแบบไม่ใจดีกับเราเลยนะจ๊ะ ทางเพจฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ ทางเพจจ้า <laughs> เอาทีนี้มาดูว่าเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน พูดถึงในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีของเขาก็มี ผลข้างเคียงก็มีข้อเสียก็มีกลุ่มคนที่เหมาะที่จะใช้ก็มีนะ เดี๋ยวเรามาฟังว่าใครที่เหมาะ กลุ่มคนที่ไม่เหมาะก็มีนะ เพราะฉะนั้นเรา จะต้องรู้จักระหว่างเรื่องของยาลดน้ำหนักที่เป็น ในเรื่องของยาลดความอยากอาหาร ยาชะลอการดูดซึม คือไม่ได้เกี่ยวกับอยากไม่อยากแล้วชะลอการดูดซึม แล้วก็ยาฉีดที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือกลุ่ม GLP-1 นะ ตัวนี้ก็คือ มันจะความรู้พวกนี้มันจะทำให้เราเลือกใช้ได้อย่างปลอดภัยนะจ๊ะ แบบนั้น ตุ๊กตาบอกว่าแชร์เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาดูได้เลยจ้า เรียวมีสวัสดีนะคะ ทีนี้ ทำไม เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าพอเราอายุแบบ40 45อะไรกันอะ40หลายๆคนก็ยังแบบเสียเปี้ยหุ่นดีเนาะ แต่พอเข้า45นะ45 50 55ไปจนถึง60นะทำไมน้ำหนักมันถึงลดยากยากยากขึ้นเรื่อยๆนะเราต้องเข้าใจว่าพออายุหลัง45ไปเนี่ยตัวการเผาผลาญพื้นฐานร่างกายหรือว่าตัว basal metabolic rate หรือ BMR เนี่ยนะปกติแล้วมันจะลดลงทุก 1-2% หลังจากอายุ 40 ปีเนาะเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะยังแบบมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพราะว่า metabolic rate มันค่อยๆลดลงแค่เท่าไหร่40ถึง45มันก็แค่ 5% อะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลัง 45 ไปเอ้ยมันเริ่มแบบเพิ่มเป็น 10% เยอะนะเยอะนะ 15% อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ จะมีเอฟเฟกต์มากกับคนที่อายุช่วงประมาณ 50 บวกลบนะอันที่2นะก็เกิดจากเรื่องของฮอร์โมน ที่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในผู้หญิงเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมาเร็วกว่าเทสโทสเตอโรนในผู้ชายถูกไหมแต่ผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยนนะแต่เขาจะ ไปเห็น ว่าเขาแบบลดน้ำหนักยากอะไรเงี้ยตอนอายุ50กว่าแต่ผู้หญิงอ่ะ40กว่า45นี่เริ่มละนะคะเพราะว่าเอสโตรเจนมันก็ drop โปรเจสเตอโรนมันก็ drop มันก็จะเพิ่มในเรื่องของการสะสมไขมันได้ง่ายมากนะ ต่อมาอีกอันนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณสตารี่บอกวันนี้ดีใจมาทานโอ้ดีใจค่ะดีใจได้เจอกันด้วยนะคะปกติเป็นทีมย้อนหลังวันนี้เป็นทีมมาทันนะคะ อีกข้อหนึ่งนะก็คือกล้ามเนื้อที่ลดลงนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยเวลามันลดลง อย่าลืมว่าเซลล์กล้ามเนื้อมันจะมีไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นตัวเผาผลาญนะเป็นเหมือนแบบ burn everything jingle bell เวลาเรากินแล้วเกิดการเผาผลาญมันก็เผาผลาญที่กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นถ้ามวลกล้ามเนื้อลดลงปกติแล้วมวลกล้ามเนื้อจะลดลงประมาณ 8% ทุก10 ปีเนาะ แล้วก็พออายุหลัง40เนี่ยก็คือแบบมันก็10 ปีก็อายุ50ก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าบางคนอาจจะดูเหมือนตัวเล็กลงแต่มันจะเป็นไขมันทั้งนั้นกล้ามเนื้อหายนะหรือบางทีก็ไม่ได้ตัวเล็กตัวเท่าเดิมแต่มันย้วยแต่มันย้วยนะก็ไขมันมันเพิ่มขึ้นถ้าเทียบสัดส่วนระหว่างกล้ามเนื้อที่หายไปนะคะแม้ว่าเราจะกินเท่าเดิมก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อมันหายการเผาผลาญมันก็จะลดลงโดยปริยายเนาะ ต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ insulin resistance หรือภาวะดื้ออินซูลินอันนี้สำคัญหัวข้อใหญ่มากแล้วเราก็คุยเรื่องนี้มาตั้งแต่หมอเปิดเพจอะคิดดู ตัว insulin resistance เนี่ยนะตัวนี้เนี่ย มันจะเยอะมากขึ้น auto เลยเนาะพออายุมากขึ้นโดยเฉพาะในผู้หญิงวัยทองนะ มันก็จะมีเกิดภาวะ insulin resistance ขึ้นก็จะทำให้เกิดเป็นพุงหมาน้อยของเราขึ้น พุงมา <laughs> แล้วนะ ที่ประเด็นก็คือว่าหลายๆคนก็จะเริ่มมองหา ว่าโอ้ทำยังไงดี เรา ลดน้ำหนักไม่ได้ เราลดน้ำหนักได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำ IF ก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วนอนหลับพักผ่อนเต็มที่ก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าพวกนี้มันเป็นพื้นฐาน fundamental มันเป็นพื้นฐาน เราก็ต้องไปปรับเรื่องของฮอร์โมนด้วยถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนนะถ้ามีปัญหาในเรื่องของ เอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนก็ไปจัดการตรงนั้น ถ้ามีปัญหาในเรื่องของเทสโทสเตอโรนก็ไปจัดการเรื่องเทสโทสเตอโรนนะ แล้วก็ดูเมลาโทนินด้วยว่ามันเพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอก็ต้องเสริมเรื่องของเมลาโทนินก่อนนอน เพื่อที่จะทำให้แบบเข้านอนแล้วก็หลับได้ง่ายขึ้นนะคะ หลักๆเนี่ยมันมักจะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนเพศ แต่ในวัยนี้มันจะมีฮอร์โมน3กลุ่มด้วยกันนะ ที่ไม่ใช่แค่มีผลใน เฉพาะฮอร์โมนเพศเท่านั้นที่มีเรื่องความอ้วนนะ นอกจากฮอร์โมนเพศเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนแล้วก็เทสโทสเตอโรนในผู้ชายแล้วเนี่ย ตัวคอร์ติซอลฮอร์โมนเรื่องความเครียดนะเพราะฉะนั้นวัยนี้ยิ่งเครียดยิ่งอ้วนนะคะคอร์ติซอลฮอร์โมนมันจะสูงปรี๊ดมากเลยพอสูงปรี๊ดมากกลายเป็นว่าน้ำตาลในเลือดมันก็จะสูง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 อยู่ตลอดเวลาเพราะคอร์ติซอลมันทำหน้าที่ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่ม ก็เป็นจุด สาเหตุ สำคัญอันนึงของ insulin resistance ด้วยเห็นป่ะคือมันก็แบบมีผลกระทบแบบชิ่งชิ่งชิ่งกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนอกจาก เซ็กซ์ฮอร์โมนนอกจากคอร์ติซอลแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ ไทรอยด์นะคะ ตัวไทรอยด์เนี่ยนะในวัยเข้าแบบ 40 กว่า 50 เนี่ย ก็เจอว่าหลายๆคนก็จะมีภาวะไทรอยด์ต่ำแฝง อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะตั้งแต่ในเรื่องของกรรมพันธุ์ก็มีส่วนเนาะหรือไลฟ์สไตล์หรืออาหารที่กินนะคะ หรือความเจ็บป่วยของร่างกายเกิดเป็นโรค autoimmune บางคนก็เป็นฮาชิโมโตะอะไรเงี้ยนะคะ หรือแบบช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ทำให้หลายคนโดน attack จากตัว autoimmune ที่ไทรอยด์เหมือนกันนะจากโควิดเป็นสาเหตุได้เหมือนกัน หมอก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะ เราก็โดนนะ ก็รู้สึกได้เลยว่า มันรบกวนการใช้ชีวิตมากนะ มันก็จะมีผลต่อในเรื่องของการเผาผลาญของเรานะ เพราะว่าตัวไทรอยด์เป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับการเผาผลาญโดยตรง นะคะ แล้วฮอร์โมนไทรอยด์ก็ยังมีผลต่อในเรื่องของหัวใจเรื่องของสมองเห็นไหมมันก็ส่งผลต่อไปออร์แกนอื่นอีกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า สรุปนะก็คือว่า ในวัย 40 50 60 เนี่ยนะ 1ต้องกินดีออกกำลังกายนอนดี อันนี้เป็นพื้นฐานนะ ต่อมาก็เช็คในเรื่องของอารมณ์ความเครียด เรื่องของฮอร์โมนเพศ เรื่องของไทรอยด์นะคะ ต้องเช็คพวกนี้เนาะ ถ้ามีปัญหาตรงไหนไปแก้ตรงนั้นก่อนนะ อย่าแบบอยู่ดีๆแบบเธอทะเลอะทะล่าพุ่งไปยาลดน้ำหนักเลย ไม่ได้นะ มันจะแก้กลายเป็นแบบแก้ปัญหาอันนึงเพื่อที่จะมาทำให้แบบเกิดปัญหาอีกเรื่องนึงแทนนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบไปทีละ step นะคะ ทีนี้ประเด็นคือก่อนที่จะ ถ้าแก้พวกนี้หมดแล้วเนี่ยนะ เราก็รู้สึกว่าแบบมันยังมีปัญหาอยู่ ตัวยานะ ตัวยาก็อาจจะมาเป็นตัวช่วยได้ในบางคนที่เขามีปัญหาจำเป็นจะต้องใช้ยาแล้วยาเหมาะกับเขา เดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังว่าในคนกลุ่มไหนเนาะ พี่จงกลสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ จันทบุรีอากาศดีไหมจ๊ะ <laughs> ทีนี้เรามาดูกลุ่มยาก่อน กลุ่มยานะ กลุ่มยามันจะมีทั้งหมดหลายๆกลุ่มด้วยกัน เล่าให้ฟังสัก 5 กลุ่ม กลุ่มแรกก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มยาที่กดความอยากอาหาร กดเลย ก็คือกินแล้วไม่หิวเลย กินยาแล้วไม่หิว อย่าแบบ อุ๊ย ก็ดีอ่ะ อุ๊ย อยากกิน ฟังแล้วอยากกินใช่ไหม ประเด็นคือ อีพวกยากลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นพวก ประเภทเดียวกับพวก เขาเรียกอนุพันธ์ของพวก ยาม้ายาบ้าสมัยโบราณนะ แต่ไม่ใช่ยาม้ายาบ้านะ แต่เป็นอนุพันธ์นะ ก็คือกลุ่ม พวกเฟนเทอมีนต่างๆทั้งหลาย อันนี้ก็คืออย.เขาควบคุมเข้มนะคะ ต้องทำรายงานส่งแล้วส่วนใหญ่ก็คือจ่ายในโรงพยาบาล จ่ายในโรงพยาบาลเท่านั้นอะไรเงี้ย หรือคลินิกบางที่ที่แบบต้องตรวจเข้มจริงๆ จดใครเอาไปเอากี่เม็ดบัตรประชาชนเรียกอะไรอย่างเงี้ยจดนะ ตัวเนี้ยนะมันจะกดความหิวทำให้ไม่อยาก ก็คือ ตอนกลางคืนก็ตื่นมากวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เป็นเหมือนยาบ้าเลยเนาะ แต่น้ำหนักลงเร็วนะคะ ก็พวกนี้ก็จะทำให้นอนไม่หลับมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับแน่นอน อันเนี้ยนะ หัวใจเต้นเร็ว เพราะฉะนั้น ใช้ไปก็ต้องระวัง ปัญหาเรื่องโรคหัวใจด้วยนะคะ โดยเฉพาะในวัยแบบ 50 จะมีปัญหาโรคนี้อยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่หลายคน นะ เพราะฉะนั้นกลุ่มในเรื่องของการกดความหิว กดความอยากอาหารเนี่ยตัดทิ้ง ไม่ หมอในความเห็นส่วนตัวตัวเองคิดว่าไม่คุ้มที่จะเสี่ยงนะ แต่ถ้าเกิดว่าอะไรนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่อยากขอลองก็ไปปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะต้องตรวจหลายอย่างว่าเราเข้าไครทีเรียไหมนะอันกลุ่มที่2กลุ่มที่2นะ ก็คือยาชะลอการดูดซึมไขมัน พวกนี้ก็คือ เรารู้ว่าไขมันนะกินไปแล้วพลังงานมันสูงนะก็จะมีกลุ่มยาที่ไปยับยั้งเอนไซม์ไลเปสนะเอนไซม์ไลเปสก็คือเป็นเอนไซม์ที่เวลาที่เรากินอาหารที่มีไขมันเข้าไปมันไปย่อยแล้วมันก็จะทำให้แตกตัวแล้วก็ดูดซึมใช่ไหม พวกนี้ก็จะ ทำให้ลดการดูดซึมไขมันไปได้ประมาณสัก 20% 20-30% แต่ก็มีข้อควรระวังก็คือมีท้องเสีย ไขมัน ในอุจจาระก็คือเวลาถ่ายออกมาก็แบบเป็นไขมันลอยเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องงดอาหารไขมัน ร่วมด้วยเนาะแต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้ลดน้ำหนัก มันลดไขมันแต่ไม่ได้ลดน้ำหนักอย่างงงนะว่าเอ้าทำไมอะหมอแบบลดไขมันไม่ได้ลดน้ำหนักหรอคือเราคุยกันมาหลายปีไม่ใช่หลายไลฟ์นะจ๊ะ <laughs> ไขมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีถูกปะแล้วส่วนใหญ่ที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็คือกินแต่ไขมันดีกันทั้งนั้นแปลว่าถ้าเรากินยายับยั้งเอนไซม์ไลเปสเข้าไปของดีไม่เข้าร่างอะเธอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบยิ่งทำ IF เนี่ยมันต้องยิ่งกินไขมันเนาะเพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้ก็น่าจะ ไม่ใช่คำตอบเนาะ ก็ให้คนที่เขามีปัญหาเรื่องไขมันเขาใช้ไปนะ อ่ะต่อมานะคะกลุ่มไหนอีก ก็คือเป็นยาเบาหวานกันบ้างหลายคนจะรู้จักยาเมทฟอร์มินมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักโดยตรงต้องบอกแบบนี้นะแต่มันเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความไวอินซูลินเพราะฉะนั้นในกลุ่มของกลุ่ม ทางชะลอวัยอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ อะไรอะกินเพื่อที่จะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแต่มันโดสมันแตกต่างกันนะมันไม่ใช่โดสทั่วๆไปที่คนเป็นเบาหวานกินนะคะ เพราะนั้นก็คือตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มความไวอินซูลินก็ใช้ทั้งคนที่เป็นเบาหวานใช้ทั้งเป็นคนที่ ดื้อต่อในเรื่องของการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยลดน้ำหนักแบบไม่ค่อยได้อะไรตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่เพิ่มเข้าไปนะเพราะว่ามันช่วยเพิ่มความไวอินซูลินไงประเด็นเนาะ ก็เหมาะกับคนแบบพุงใหญ่ในกลุ่มของ pre-diabetes ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ต้องสั่งโดยแพทย์คือพวกยาพวกนี้ต้องสั่งจ่ายโดยแพทย์อยู่แหละนะคะทุกตัวนะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มยาที่แบบ รวมๆกันหลายกลไกกดความอยากด้วยคุมอินซูลินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือกลุ่มนี้มันก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้ผสมผสานกันก็จะใช้ในคนที่แบบมีปัญหาค่อนข้างมากๆอ่ะก็คือเป็นคนอ้วนที่ดื้อต่อการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องอยู่ในความควบคุมดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดแน่นอนแต่ปัญหากลุ่มนี้จะมีเยอะสุดเพราะว่ามันต้องใช้ยาคอมไบกันหลายกลุ่มก็คือยากลุ่มแรก ที่เราแบบบอกว่าไม่คุ้มที่จะเสี่ยง แต่ไอ้กลุ่มเนี้ยเวลา combine มันก็ต้องหลายตัว เขาก็จะเสี่ยงต่อปัญหาเรื่องซึมเศร้านะ ปัญหาเรื่องซึมเศร้าปากแห้งความดันสูงโรคหัวใจเต้นเร็วจนผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เสียสุขภาพมากกว่าเอาไว้อย่างนั้นนะแลกกับน้ำหนักที่หายไป ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะ ก็คือเป็นตัวฮอร์โมนที่ลวงสมองให้เข้าใจว่าอิ่มแล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ชื่อว่าGLP-1 นะ มันเป็นอนาล็อกก็คือเป็นตัวเลียนแบบฮอร์โมน GLP-1 ในร่างกายของเรานะคะ มันจะช่วยอะไร มันจะช่วยเรื่องของชะลอการเคลื่อนไหวของกระเพาะลำไส้ของเรา ลดเรื่องความอยากอาหารนะ ก็จะมีประเภทแบบเมื่อก่อนก็อย่างเช่นยาพวกชื่อยาเช่นไลลากูไทเซมากูไทอะไรพวกนี้ เอาง่ายๆ พวกเรานึกถึงพวกปากกาฉีดลดน้ำหนัก พวกนั้นก็คือยากลุ่ม GLP-1 เนี่ยแหละที่เล่าให้ฟังนะ พวกนี้ถามว่าน้ำหนักลงได้จริงไหมจริง น้ำหนักลงได้แบบแล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่ตัวยาที่เขาพัฒนาช่วงหลังๆเขาก็พัฒนาเยอะขึ้นนะ ก็ลดน้ำหนักได้ตั้งแต่ 8% ไปจนถึง 15% ใน 6 เดือนถึง 1 ปี ซึ่งก็ถือว่าในคนที่ดื้อจริงๆ หรือมีปัญหามากๆ ลดยังไงก็ไม่ลง หมายถึงว่าเบสิก พื้นฐานทำดีแล้วอะไรเงี้ยนะ พวกนี้ก็อาจจะใช้เสริมเข้าไปได้ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องของคลื่นไส้อาเจียน อันนี้เจอเยอะมาก ไมเกรนขึ้นแน่นอนนะ คลื่นไส้อาเจียนไมเกรน แล้วมันเป็นยาฉีด ประเด็นคือต้องฉีดเองนะจ๊ะ เธอต้องฉีดเอง แล้วก็ อยู่ในความดูแลของแพทย์ใกล้ชิดนะ พวกยากลุ่ม GLP-1 เนี่ยนะ ก็ จะมีข้อดียังไงบ้างต้องบอกให้เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน มีข้อดีกลไกที่เด่นของเขาก็คือ มันเป็นการหลอกสมองว่าอิ่มแล้ว ก็เลยทำให้ไม่อยากกิน เห็นอาหารก็เฉยๆ ไม่มีความแบบ อะไรอะ ไปสรรหาของกินอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นทริปตามหาของกินก็จะถึงจุด การอวสานนะจ๊ะ ก็คือรู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากอิ่มแล้ว ชะลอการเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราแบบกินน้อยลง ลดระดับน้ำตาลและไขมัน ซึ่งอันนี้ถือเป็นข้อดีของยาตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นก็คือ ต้องเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นที่มาของการค้นพบยาตัวนี้ก็คือเขาจะเอามารักษาคนที่เป็นเบาหวาน จะเอาไปเรื่องของควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แต่ประเด็นก็คือเขาพบว่าอ้าวมันใช้ได้ดีในเรื่องของการลดน้ำหนักนะ เพราะฉะนั้นก็คือกลายเป็นว่า น้ำหนักก็ลงน้ำตาลก็คุมได้นะคะ รวมถึงไขมันด้วยนะ แล้วก็ลดน้ำหนักได้ค่อนข้างดีกว่ายากลุ่มอื่นๆ ในขณะที่ว่า side effect ถือว่าน้อยสุดละเนาะ ทีนี้ข้อควรระวังก็คือว่า ในคนที่ใช้ด้วยความไม่ระมัดระวังคืออย่างแบบ บ้านเรามันก็ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ว่ายามันก็จะเล็ดลอดขายตามแบบ อะไรอะตามเน็ตตามอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ซื้อมาใช้เองหรือยาปลอมเราก็ไม่รู้อะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ซื้อมาใช้เองก็ทำให้คนที่ ไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะแล้วก็คิดว่ายาเป็นยาวิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ฉันก็จะกินแบบเดิมของฉันนี่แหละพยายามจะกินด้วยแต่ก็จะใช้ปากกาลดน้ำหนักด้วยซึ่งหมอก็เจอนะว่า หลายคนก็ยังกินเบียร์อยู่เธอแล้วก็ใช้ปากกาลดน้ำหนักด้วยจะบอกว่า เธอเลือกสักทางไหม คุยกันก่อนนะ คุยกันก่อนเอาให้มันแบบว่าเข้าใจตรงกันก่อนว่าตกลงจะลดหรือจะเพิ่มน้ำหนักนะจ๊ะแบบกินเบียร์ไปลงพุงหรือเอาปากกาลดน้ำหนักไปจิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ work นะร่างกายมันจะงงเนาะ ผลข้างเคียงในช่วงแรกนะท้องอืดคลื่นไส้อันนี้เจอแน่นอนหยุดฉีดแล้วน้ำหนักอาจจะมากลับเด้งมาได้ถ้าไลฟ์สไตล์ไม่เปลี่ยนก็คือจะเจอในกลุ่มคนที่ เข้าใจผิดแบบนี้แหละคิดว่าแบบอ๋อมันเป็นยาวิเศษเป็นฉันอยากลดฉันก็จิ้มไป แล้วแต่ว่าฉันก็จะกินแบบเดิมนะอะไรเงี้ยกลุ่มนี้ พอเวลาหยุดใช้ยาก็จะน้ำหนักเด้งขึ้นมานะเพราะฉะนั้น อันนี้หมายถึงว่ากลไกการออกฤทธิ์นะอะไรที่เหมาะไม่เหมาะละนะประเด็นก็คือว่าแล้วมีใครบ้างที่ควรที่จะพิจารณาในการที่จะใช้ยานะคนกลุ่มแรกนะคนกลุ่มแรก ก็คือกลุ่มที่มี BMI เกิน 27 บวกกับเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้นะก็คือโรคเมตาบอลิกซินโดรมทั้งหลายมาเต็มมาตรึม แล้วก็ BMI เกิน 27 อันเนี้ยควรพิจารณาใช้ยาจ้ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยไปโรคพวกนี้มันก็จะ progress มากขึ้นใช่ไหมก็เป็นเยอะมากขึ้นก็กลายเป็นอันตรายต่อเจ้าตัวเองนะคะ แล้วก็ การที่เราใช้มันจะ ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีก็คือกลายว่าเป็นผลดีกับคนที่เป็นเบาหวานแล้วอ้วนอะเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อ้วนเลยตาม BMI ของฝรั่งเลยก็คือ BMI เกิน 30 นะคะกลุ่มนี้ต่อให้ไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนซึ่งวงเล็บส่วนใหญ่ก็มักจะมีเนาะ ถ้า BMI เกิน 30 ก็พิจารณาใช้ปากกา ลดน้ำหนักได้เลยนะคะ แล้วก็หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือใครก็ตามที่แบบควบคุมอาหารก่อนแล้วออกกำลังกายเต็มที่หนูจัดเต็มพี่จัดเต็มแล้วแบบยังไม่ได้ก็คือกลุ่ม แรกๆที่เราคุยกันนั่นแหละเนาะพออายุมากขึ้น มีปัญหาเรื่องอ้วน แล้วก็ ลดน้ำหนักโดยควบคุมน้ำหนักโดยการควบคุมอาหาร ปรับเรื่องไลฟ์สไตล์ออกกำลังกายแล้วใดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮอร์โมนก็ตรวจแล้ว ผลเลือดก็ถือว่าค่อนข้างดีแต่ว่าน้ำหนักลงยากมากนะก็อาจจะพิจารณาใช้แต่ต้องมีข้อยกเว้นว่า ไม่เหมาะแล้วไม่ควรใช้ในกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจ นะคะโดยเฉพาะคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะ มีโรคหัวใจที่แบบรุนแรง ไม่ควรใช้อันตรายนะแล้วก็ ใครที่มีปัญหาเรื่องสภาวะจิตนะคะพบหมอจิตเวชมาก่อนเคยเป็นโรคซึมเศร้าหรือซึมเศร้าที่แบบ ไม่ได้คุมหรือคุมอาการไม่อยู่นะคะ กลุ่มนี้ ใช้ไม่ได้นะอันตรายมากเพราะว่าจะยิ่งทำให้อาการมันแย่ลง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องของตับไตนะตับไตไม่ดีก็ไม่เหมาะนะคะหรือถ้าเกิดว่าจำเป็นไม่ถ้าเกิดว่าคิดว่า เอ๊ะเราก็ไม่แน่ใจว่าตัวเราเหมาะไหมก็ ปรึกษาแพทย์เนาะไปหาหมอแล้วก็ตรวจเลือดนะอาจจะต้องดูละเอียดเป็นคนๆไป นะคะ นะทีนี้ เพราะฉะนั้นนะก็สำหรับเรื่องของการใช้ปากกาลดน้ำหนักนะหรือกลุ่ม GLP-1 เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วว่า น่าจะเข้าข่ายก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะอย่างแรกนะคะเพื่อประเมินสุขภาพเบื้องต้นก่อนวัด BMI ดูความดันดูตับไตเจาะเลือดเอาง่ายๆก็คือต้องเช็คร่างกายก่อนนะคะ แล้วในการเริ่มก็ต้องเริ่มช้าๆโดสต่ำๆแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของ side effect แบบอ้วกปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ common side effect อะเนาะก็มาแน่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วที่สำคัญต้องวางแผนในเรื่องของการปรับไลฟ์สไตล์เพื่อที่จะหยุดการใช้ยา get นะคืออ้าวทำไมอะคะหมอพี่จะแบบว่าใช้ยาไปเรื่อยๆไม่ได้หรอ เราควรที่จะใช้เท่าที่จำเป็นนะเพราะฉะนั้นก็คือยาลดน้ำหนักเนี่ยมันเป็นแค่ตัวช่วยมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอ่ะเธอ เพราะว่าคำตอบสุดท้ายมันคือไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปและสุขภาพที่ happy healthy ของเราโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็คือสรุปสุดท้ายจริงๆก็คือว่า ยาลดน้ำหนักมีหลายกลุ่มเราก็ต้องเลือกให้เหมาะนะคะแล้วก็อย่างวันนี้ที่เราคุยกันก็คือเป็นในกลุ่มของ GLP-1 ก็คือเป็นในกลุ่มของปากกา จิ้มนะก็คือ ที่ดีที่สุดก็คือ เรื่องของโภชนาการออกกำลังกายปรับเรื่องไลฟ์สไตล์นะ ปรับเรื่องพฤติกรรม ยาเป็นตัวช่วย อันนี้คือ mindset ที่ถูกต้องนะ ยาเป็นตัวช่วยนะ ใช้อย่างเขาเรียกว่าใช้บน mindset ที่ว่า เราจะหยุดมันได้ยังไง เมื่อไหร่ดีต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ก็คือมาเล่า option ให้พวกเราฟังแล้วกันนะว่าใน way ของในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยมันมี option อะไรบ้างปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งถามว่าแล้วมันได้ใช้ได้นานไหมมันใช้ได้นานไหมประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็คือตาม ประสบการณ์นะที่เก็บข้อมูลมาอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะ ก็คือในคนที่ใช้ไปเนี่ยนะคะ ประมาณสักช่วง 2-3 week แรกนะ 2-3 week แรก side effect ก็เยอะแหละ แต่ว่าน้ำหนักมันก็ลงค่อนข้างแบบคนไข้ก็ค่อนข้างพึงพอใจถ้าร่วมกับในเรื่องของการปรับไลฟ์สไตล์ด้วย นะคะ3 โล 5 โล อะไรอย่างเงี้ยได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักเริ่มต้นแต่ละคนเท่าไหร่ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ว่าตัวเลข 8% ถึง 15% เนี่ยนะคะ ในช่วงประมาณ 3-6 เดือน 3-6 เดือนแรก หรือบางคนถ้า long term ก็ใช้เป็นปีก็ มีแต่ไม่อยากให้ใช้เกินกว่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใช้นะคะ อาจจะสัก 3 เดือนหรือ 6 เดือน น้ำหนักเป็นที่พอใจแล้วก็เราก็ต้องปรับพฤติกรรมแล้วก็หยุดใช้ยา นะจ๊ะอ่ะนี่คือบทสรุปนะของการใช้มันก็คือว่าสรุปว่ามันเป็นทางลัดไหม No ไม่ใช่ทางลัด มันไม่ใช่ทางลัดแน่นอน ไม่มีทางลัดในเรื่องของการลดน้ำหนัก แต่ว่ามันเป็นตัวช่วย แต่ถ้าตัวช่วยที่เราใช้ใช้ไม่ถูกต้อง มันจะกลายเป็นกับดัก เพราะกลายเป็นอะไร กลายเป็นว่า เอ้า ใช้ไปน้ำหนักก็ไม่ลงหรือหยุดใช้ยาแล้วน้ำหนักก็เด้งขึ้นแบบนั้นนะคะ แล้วอีกอย่าง ราคาแพง <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นก็ หลักหมื่นนะต่อเดือนนะหลักหมื่นต่อเดือน เพราะฉะนั้นก็ พิจารณากันดีๆว่า เราจำเป็นไหมนะคะทางนั้นทางนี้ก็ปรึกษา แพทย์ก่อนใช้นะจ๊ะทุกคนอ่ะ อันนี้ก็คือถือว่ารวบรวมมัดรวมรวบรวมตึงนะ ข้อมูลมาให้พวกเรานะไหนมีเพื่อนๆมาทักทาย ลูกแพรสวัสดีนะจ๊ะอ๋อสวัสดีจ้าธัญญาสวัสดีค่ะ แม่ตะวันสวัสดีลงทะเบียนเรียบร้อยเนน่าสวัสดีนะคะ โอ้เพื่อนๆมาสวัสดีหลายคนเลยนะจ๊ะโอ้วันนี้ดีใจนะหลายคนเข้ามาฟังนะคะ ก็ถือว่า ตัวยาฉีดลดน้ำหนักเนี่ยถือว่าเป็น option ให้กับในกลุ่ม เฉพาะที่เล่าให้ฟังไปใครมาฟังไลฟ์ไม่ทันฟังย้อนหลัง นะคะ แล้วก็ ไม่ได้ว่าจะ ห้ามใช้ไม่สนับสนุนหรือว่าเห็นดีงามด้วยอะไรเงี้ยต้องดูเป็นเฉพาะบุคคลบุคคลไป มันก็มีข้อดีแล้วมันก็มีข้อควรระวัง แล้วมันก็มีข้อเสียถ้าเราใช้ไม่ถูกของมันอยู่นะจ๊ะโอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะวันพรุ่งนี้เจอกันจันทร์อังคารพฤหัสนะ ตอนเวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าแบบนี้กับหมอศรินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้ บ๊ายบาย บาย